สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้นะครับก็มาดูนะครับแสงสุดท้ายของวันนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดูสวยงามมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ที่ น่าชื่นชมมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศสวยงามมากณตอนนี้เลยนะครับ นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับก็นี่ก็คือบรรยากาศของ ดวงดวงอาทิตย์ยามอัสดงนะครับ นะครับผม เป็นบรรยากาศสวยๆนะครับ นะครับ ในขณะที่ แสงสุดท้ายก็จะเริ่มหมดไปแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ อ ของแสงสุดท้ายที่ ดูสวยงามเพราะว่ามันมีสีเหลืองทองนะครับก่อนที่จะลับขอบฟ้าไปในขณะนี้นะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศเมื่อ ที่ความมืดเริ่มจะเข้ามาปกคลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ นี่นะครับรถต้นฮักกกอกนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณทุ่งนานะครับในตอนนี้นะครับ ก็ ดูสวยงามมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศของแสง สีเหลืองทองนะครับที่ใกล้จะลับขอบฟ้าไปเลย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับผมสวยงามมากนะครับณตอนนี้นะครับ นี่ก็คือ ยามเย็นนะครับหรือเวลาที่พระอาทิตย์นั้นอัสดงนะครับ สวยงามนะครับ นี่ก็คือธรรมชาติที่สร้างขึ้นมานะครับ บรรยากาศดูดีมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับ เป็นบรรยากาศ ก่อนที่ แสงสุดท้ายนั้นจะหมดไปณเวลานี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสวยงามมาก นะครับผม นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับของ เอ่อ ชาวนานะครับก็กลุ่มควันนั่นก็เป็นกลุ่มควันที่ชาวนามาเฝ้านากันนะครับแล้วก็ นี่นะครับก็คือต้นกล้าที่เราดำกันไว้นะตอนนี้นะครับ ที่ ชาวนาเขาดำกันไว้นะครับ ก็ดูสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นแสงสว่าง ที่ดูดีมากเลยนะครับณเวลานี้ นี่นะครับแสงสุดท้ายของวันนะครับ แสงสุดท้ายของวันนะครับนี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่ดูดีมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับ นะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกได้เลยนะครับ นะครับผมเป็นบรรยากาศที่ดูสวยงามมากนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับก็ มาดูมาชมกันได้เลยนะครับ เป็นบรรยากาศสวยๆนะครับ ของวันนะครับ เป็นบรรยากาศสวยๆของวันในยามในตอนเย็นๆนะครับก่อนที่จะพบค่ำนะตอนนี้เลยนะครับ นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับณเวลานี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามสวยงามจริงๆเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ นี่ก็คือต้นกล้าที่ชาวนานั้นได้ดำไว้นะครับ นะครับ นะครับผม กับบรรยากาศสวยๆงามๆณตอนนี้นะครับ นี่นะครับก็ มาดูพระอาทิตย์ยามอัสดงกันณตอนนี้เลยนะครับผม ก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาดูความสวยงามกันนะครับนี่นะครับ เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศ ยามเย็นๆนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นๆ ก็ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับ ก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ก็คืออย่าพยายามอย่าข้ามโฆษณานะครับ เพราะโฆษณา แต่ละ แต่ละคลิปนะครับ ก็เหมือนกันเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ สละเวลามาดูโฆษณาให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์ของชามาดีพีชผลิตภัณฑ์ของลีอาผลิตภัณฑ์ของกาแฟกกอก เมื่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สนับสนุนผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ครับผม สวัสดีครับ